เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยครับวันนี้อยู่กับผมนะWopLastNightนะครับวันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะทำไม skin เหลือเป็นสตีฟไปแล้วเพราะวันนี้นะครับเน็ตมันเสียนะครับก็เลยต้องมา cast เกม พังๆรอไปนะไม่ให้เสียเวลาเปล่านะครับตอนนี้นะเรามีเจ้าไข่นี่ครับโบตาเอกนะครับวันนี้เราจะให้มันแปลงร่างเป็นชายเกรมอนนะฮะก่อนอื่นเราต้องทำให้มันตื่นขึ้นมาจากไข่ก่อนนะครับออกมาจากไข่ก็คือเร่งเวลานะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยยังทำอะไรไม่ได้เลยฮะยังเป็นไข่อยู่โอเคนี่เลยนะเร่งเวลาเรียบร้อยแล้วทีนี้นะฮะลืมเซตปุ่มอีกแล้วหอยหลอดเดี๋ยวเซตแป๊บโอเคมาฮะเราเซตเรียบร้อยแล้ว กดเลือกที่มันหมุนกงล้อมาที่ sit อ้าว sit โอเค sitting เรียบร้อยแล้วทีนี้ มาดูซิว่าตอนจะต้องแปลงร่างเป็นยังไงเป็นโคโลมอนต้องมีแพ็กเกจอยู่ไหนวะมีเลื่อนลงมาละแพ็กเกจเจอแล้วมาไว้ที่ช่อง 7 โอเคใส่ในดิจิมอนมาใส่ใน Inventory ไปเหมือนเดิมอ๋อนี่เรามีอยู่แล้วว่าโถแปลงร่าง ต้องใช้ MP เต็มแล้วเรียบร้อยมาดิจิโว เรียบร้อยนั่งไปเลยนั่งไว้นั่งไปอ๋อเรียบร้อยเป็นโคโลมอนแล้วทีนี้นะครับมันจะเป็น แยกร่างนะฮะนี่มีอากูมอนแบ็คอากูมอนสโนอากูมอนอ้าวแล้วอากูมอนเอสอะอากูมอนเอสไปไหนวะเดี๋ยวนะทำไมไม่มีอากูมอนทำไมไม่มีอากูมอนเอสเอ้ยจะแปลงร่างได้ก็ต้องเลเวลเดี๋ยวลองแปลงร่างดูก่อนแล้วกันนะเลเวล11เลเวล ไอ้นี้3 happiness 50ตอนนี้มีเท่าไหร่ไหน50เลเวล11อีก3เลเวล11ไม่มีเลเวลไม่ถึงนี่กินไปหน่อยนึงน่าจะได้แล้วเอาไม่ถึงอีกแต่ยังโอเคเรียบร้อยเหลือเวลาเร่งเวลาใช้ alarm clock เร่งนะฮะ2 3เกินแล้วล่ะ4เลเวล11ใช่ไหมวันนี้เท่าไหร่เหลือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ร้อยแปลงร่างเป็นอากูมอนได้ไหมอ๋อ mana ไม่พอ mana ให้เต็มเป็นอากูมอนร่างไปเอ๊ะแล้วอากูมอนมันแปลงเป็น ไม่ได้นี่มีเกรมอนไทแรโนมอนโมโนโคโลมอนโหอดกรรมอดเลย <laughs> งั้นคลิปนี้เปลี่ยนแล้วกันเป็นตัวอะไรดีเป็นไทแรโนมอนแล้วกันไทแรโนมอนมันกลายเป็นตัวอะไรวะเดี๋ยวไม่มีเนอะไทแรโนมอนโอเคงั้นเรามาเปลี่ยนเป็นเอ๊ะหรือเป็นโมโนโคโลมอนผมชอบโมโนโคโลมอนมากกว่าเป็นโมโนโคโลมอนดีกว่าเนอะ attack need 53เลเวลเอาเลเวลให้เยอะก่อน23ใช่ไหม9 21 22 23โอเคแล้วอะไรอีก Attack Need 53 Attack Need 53เหรอทำไมลูกกิ้งมันใช้ไม่ได้วะมันกดไม่ได้เลย Attack Need 23 Attack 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 เจอแล้วมันบั๊กหรืออะไรเนี่ย4กดอย่างนี้ก็ได้มา Attack Need ไหนดูที่ Attack Need เท่าไหร่ 53 ตอนนี้เรามีโอ้ไม่ถึงอ๋อดูข้างๆได้กันได้ดีกว่ามี 25 เอง 53 ใช่ไหมอ่ะกดไปเรื่อยๆ53 53 โอเค 53 แล้วมาดูกันต่อว่าใช้อะไรอีก Defense 60 เอก 6 1 2อันนี้น่าจะได้แล้วอายุได้แล้วโอเค Happiness ไม่พอ Happiness ต้อง 65ยัดไปม่วงเลยโอ้ไม่พอแล้วด้วยไม่พอแล้วด้วยเอาไงดีอ๋อ Power Ice สามารถกินแล้วแบบ น้ำหนักลดได้นะฮะนี่น้ำหนักลดเอาหิวเลยไหนดูซิเท่าไหร่ละ68โอเคได้แล้วเรามีวิธีแก้อยู่นะทีนี้ใช้อะไรอีก Defense เท่าไหร่ Defense 60 อันสุดท้ายนะ Defense 60 1 2 3 4 5ช่องที่5ใช่ไหมเปลี่ยนช่อง5 Defense 60ใช้เยอะอยู่นะเนี่ย60โอเคเรียบร้อยไปโมโนโคโลมอนมาแล้วนะนั่งไปนั่งไปโมโนโคโลมอนว้าวโมโนโคโลมอนเป็นไดโนเสาร์แบบเดินสี่ขานะแล้วก็ เหมือนเป็นพวกมังกรด้วยนะผสมกับมังกรไดโนเสาร์ผสมมังกรเป็นเวอร์มิลิมอนเวอร์มิลิมอนต้องใช้ไหนดูที่ใช้อะไรบ้างเอกนิด9เลเวล50เลเวล33 Happiness นี่ต้องเยอะมากๆเลย33พอถึงปะวะก๊อปแม่งเอาก๊อปแล้ววางไม่ได้ด้วยนะมันเหมือนว่ามัน bug อะไรอยู่ก็ไม่รู้นะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมันกดแล้วมันไม่ได้เทเลไบต์ช่อง3เนี่ยต้องใช้อย่างเงี้ยอ่ะ33 34เกินมาแล้วด้วย Happiness 75อายุ9ขวบอายุเกินแล้วมั้งยังไม่ถึงเหรอวะกดไปทีนึงเรียบร้อยทีนี้ก็ขาดแต่ Happiness แล้วก็ไอ้นี่ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะMP นี่เต็มแล้วอ่ะให้มันกินไปโอ้มันกินเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเท่าไหร่แล้ว91โอ้โหเกินปะเกินครับทีนี้ครับแปลงร่างเป็นเวอร์มิลิมอนปังเรียบร้อยนั่งไปตัวมันจะแดงๆนะเนี่ยอันนี้คือร่างสุดยอดแล้วใช่ไหมแปลงร่างไม่ได้แล้วครับร่างสุดยอดแล้วฮะโอเคนะวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมวันนี้ไปก่อนนะครับผมเอ๊ะแล้วไอ้พายเกรมอนมันแปลงร่างไงวะผมต้องไปหามาดูใหม่ละว่ามันแปลงร่างไงฮะสำหรับวันนี้นะครับขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรฮะต้องติดตามกันต่อไปครับหรือไม่ก็คอมเมนต์กันได้นะรู้สึกว่ามีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์ว่าให้ทำอะไรนะแองเจมอนแล้วกันงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่า part ต่อไปจะเป็นตัวอะไรฮะแต่แองเจมอนนี่เดี๋ยวผมต้องเอาสักหน่อยแล้วล่ะโอเคไปแล้ว bye ทุกท่านจุ๊บ